สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้ว
วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ก็ต่อจากการหาผลบวกโดยการนับเพิ่มนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนเนาะ ตั้งแต่ 0 ถึง 20 เรามาดูกันเลยว่าการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ 9 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะมาดูว่า 9 บวก 3 นะคะ ถ้าเราจะหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เราก็จะมีเส้นจำนวนตั้งแต่ 0 ถึง 20 นะคะ แล้วเราก็เริ่มนับตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะคะ 9 ก็คือจำนวนแรกใช่ไหมคะ เราก็นับเริ่มจาก 0 ถึง 9 แล้วนับต่อไปอีก 3 นะคะ 9 แล้วก็ 10 11 12 นะคะ เราก็จะได้คำตอบ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 นะคะ โดยเริ่มนับจาก 0 ไปถึง 9 แล้วนับต่อไปอีก 3 จะได้ผลบวกของ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะที่ครูจะให้นักเรียนทำงานในแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะเป็นการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ให้นักเรียนหาผลบวกของประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้ แล้วเขียนตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่าตอบตอบขีดเส้นใต้ให้เขียนตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราจะไปดูตัวอย่างการหาผลบวกอีกนะคะว่าจะเป็นจำนวนไหน อันนี้นะคะเป็นการหาผลบวกของ 15 บวก 3 นะคะ โดยใช้เส้นจำนวนเนาะ เราก็มาดูนะคะ ก็จะมีเส้นจำนวนตั้งแต่ 0 ถึง 20 เหมือนเดิมนะคะ แล้วเริ่มนับตั้งแต่ 0 ไปถึง 15 นะคะ นับเริ่มจาก 0 ไป 15 นะคะ แล้วเราก็นับต่อไปอีก 3 15 แล้วก็ 16 17 18 นะคะ เราก็จะได้ผลบวกของ 15 บวก 3 เท่ากับ 18 นั่นเองนะคะ แล้วเราก็หาผลบวกของ 15 บวก 3 เท่ากับ 18 และเขียนตอบหรือเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนของ 4 บวก 16 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้เส้นจำนวนตั้งแต่ 0 ถึง 20 นะคะ แล้วก็นับเริ่มตั้งแต่ 0 ไปถึง 16 นะคะ นับเริ่มจาก 0 ไปถึง 16 เนาะ ถ้ามันมีจำนวนที่มากกว่านะคะ เราจะนับต่อจากจำนวนที่มากเนาะ อันนี้เราก็นับต่อจาก 16 นะคะ เริ่มจาก 0 ถึง 16 แล้วนับต่อไปอีก 4 นะคะ 16 แล้วก็ 17 18 19 20 นะคะ 4 บวก 16 หรือว่า 16 บวก 4 เท่ากับ 20 นะคะ แล้วเราก็มาหาผลบวกของ 4 บวก 16 ก็เท่ากับ 20 และก็เขียนตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะในแบบฝึกหัดคณิตของเรานะคะ หน้าที่
123 124 และ 125 นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตของเรานะคะ หน้าที่ 123 124 และ 125 นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเลือกทำดีกว่าเนาะ หน้า 123 นะคะ ให้นักเรียนเลือกทำ2ข้อ หน้า 124 ก็เลือกทำ2ข้อ หน้า 125 ก็เลือกทำ2ข้อนะคะ หรือใครอยากทำทุกข้อเลยก็ได้นะคะ นี่เป็นการฝึกทักษะในการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเราจะเจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ